คุณเคยมีความคิดสร้างสรรค์แบบแวบเข้ามาในหัวไหมคะ แวบที่ทำให้ใจเต้นแรง แต่พอคิดจะลงมือจริงๆ กลับมีเสียงดังในหัวว่า ไม่หรอก ใครเขาจะสนใจคุณ มันไม่ดีพอหรอก ฉันไม่เก่งพอจะทำสิ่งนี้ได้ อลิซาเบธ กริลเบิร์ตเขียนไว้ใน Big Magic ว่า แรงบันดาลใจคือพลังมีชีวิต ที่เลือกคนที่กล้าพอจะลงมือ วันนี้คริสซี่จะพาคุณไปค้นหาความมหัศจรรย์ของการใช้ชีวิตแบบสร้างสรรค์ โดยไม่ต้องรอให้หายกลัว แต่เลือกที่จะทำทั้งที่กลัวนั่นแหละค่ะ ความคิดสร้างสรรค์คือพลังมีชีวิต กริลเบิร์ตมองว่าไอเดียมีชีวิตของมันเอง มันจะลอยวนรอบๆตัวเรา และมองหาคนที่จะยอมรับมัน ถ้าเราไม่หยิบมันไว้ มันจะเดินทางไปหาคนอื่น ตัวอย่าง หลายงานประดิษฐ์เกิดขึ้นพร้อมกันในหลายที่ เพราะไอเดียกำลังหาที่ลง Insight คุณไม่ต้องรอความสมบูรณ์แบบ แค่เปิดใจให้ไอเดียเข้ามาค่ะ กำแพงใหญ่ที่สุดคือความกลัว Fear ทุกครั้งที่เราจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ความกลัวจะโผล่มาทันที กลัวผิดพลาด กลัวโดนวิจารณ์ กลัวไม่ดีพอ แต่กริลเบิร์ตบอกว่า อย่าไล่ความกลัวออกไป ให้มันนั่งเบาะหลังได้ แต่ห้ามจับพวงมาลัย Insight คุณไม่ต้องกำจัดความกลัว แต่คุณต้องไม่ให้มันขับเคลื่อนชีวิตแทนคุณ ใช้ชีวิตสร้างสรรค์เท่ากับลงมือทำ Creative Living ความคิดสร้างสรรค์ไม่ใช่แค่ศิลปะ แต่มันคือการใช้ชีวิต เขียนบันทึก ทำอาหาร แต่งตัว สร้างธุรกิจ ทั้งหมดคือพื้นที่ของ Big Magic อย่ารอแรงบันดาลใจ แต่สร้างพื้นที่ให้แรงบันดาลใจมาเจอคุณ Insight ชีวิตที่สร้างสรรค์ คือชีวิตที่คุณเลือกลงมือ ไม่ใช่รอให้พร้อม มายากลแห่งการทำด้วยความรัก Make it sacred อย่าสร้างสรรค์เพียงเพราะชื่อเสียงหรือการเงิน แต่ทำเพราะมันทำให้หัวใจคุณมีชีวิต กริลเบิร์ตเขียนหนังสือแม้ตอนที่ยังไม่มีใครรู้จัก เพราะการเขียนทำให้เธอรู้สึกเป็นตัวเอง ความมหัศจรรย์อยู่ตรงนี้ เมื่อคุณทำสิ่งที่คุณรัก มันจะดึงดูดสิ่งดีๆอื่นๆเข้ามา Insight สิ่งที่คุณรักเท่ากับแรงบันดาลใจจะมาหาคุณซ้ำๆ วิธีนำ Big Magic มาใช้ในชีวิตจริง 1. เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เขียนหนึ่งย่อหน้า ร้องเพลงหนึ่งท่อน วาดเส้นหนึ่งเส้น 2. ให้โอกาสตัวเองผิดพลาด ความผิดพลาดคือตัวบ่งชี้ว่าคุณกำลังสร้าง 3. ทำมันด้วยความสนุก ไม่ต้องซีเรียสว่าต้องยิ่งใหญ่ 4. แบ่งปันสิ่งที่ทำ ไม่ใช่เพื่อการยอมรับ แต่เพื่อให้ไอเดียได้ออกไปโลดแล่น Big Magic ไม่ได้บอกว่าคุณต้องเป็นศิลปินระดับโลก แต่มันบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์จะใช้ชีวิตอย่างสร้างสรรค์ แล้วคุณล่ะ มี Big Magic อะไรที่รอให้คุณหยิบมาเริ่มทำอยู่ตอนนี้ คุณเคยได้ยินเสียงในหัวของตัวเองบ้างไหมคะ เสียงที่ไม่เคยหยุดพูดเลย บางครั้งมันบ่นเรื่องงานเก่าๆ บางครั้งมันพาคุณกังวลอนาคต บางครั้งมันเล่าเรื่องราวเดิมๆซ้ำๆจนคุณรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในวงจรเดิมๆ แต่ไมเคิล เอ ซิงเกอร์ในหนังสือ The Untethered Soul ได้พูดประโยคนึงที่เปลี่ยนมุมมองชีวิตไปตลอดกาลค่ะ You are not the voice in your head. You are the one who hears it. คุณไม่ใช่เสียงในหัวของคุณ แต่คุณคือผู้ฟังเสียงนั้นต่างหาก วันนี้คริสซี่จะพาคุณเจาะลึกว่าทำไมเสียงในหัวถึงทำให้เราทุกข์ แล้วเราจะปลดปล่อยตัวเองจากมันได้ยังไง เพื่อกลับไปสู่จิตใจที่อิสระ เบาสบาย และเต็มไปด้วยพลังค่ะ คุณไม่ใช่เสียงในหัวของคุณ ลองจินตนาการนะคะ ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่พูดตลอดเวลา พูดเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ เรื่องไม่เกี่ยวอะไรเลยก็ยังพูด คุณคิดว่าถ้าคุณอยู่กับเขาทั้งวันจะรู้สึกยังไง ใช่ค่ะ คุณคงเหนื่อย และอยากขอให้เขาเงียบบ้าง แต่คุณรู้ไหมคะ ว่าจริงๆแล้ว เพื่อนคนนั้นคือเสียงในหัวของเราเอง ซิงเกอร์บอกว่า เสียงนี้คือการรวมกันของความทรงจำ ประสบการณ์เก่าๆ ความเชื่อและความกลัวที่สะสมมาตลอดชีวิต และปัญหาคือ เราคิดว่าเสียงนั้นคือเรา แต่ความจริงแล้ว เราไม่ใช่เสียง เราไม่ใช่ความคิด เราเป็นผู้เฝ้าสังเกตที่รับฟังเสียงเหล่านั้นต่างหาก เมื่อเราเริ่มแยกแยะได้ว่า ฉันคือผู้เฝ้าสังเกต ไม่ใช่เสียงในหัว เราจะเริ่มหลุดจากการถูกมันครอบงำ ภาระของการเกาะเกี่ยว สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ ไม่ใช่เสียงในหัวเพียงอย่างเดียว แต่คือวิธีที่เรายึดติดกับมัน ลองนึกถึงเวลาที่มีใครบอกเราว่า คุณไม่เก่งหรอก เสียงนี้จะถูกเก็บไว้ แล้ววนซ้ำในหัวเราเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เราทำอะไรใหม่ๆ มันจะโผล่มาอีก เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าคุณไม่เก่ง นี่คือสิ่งที่ซิงเกอร์เรียกว่า energy block พลังงานติดขัดที่ก่อตัวขึ้นจากการเกาะเกี่ยวกับอดีตและอารมณ์ เราทุกข์ไม่ใช่เพราะเรื่องเกิดขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่เพราะเรากอดมันไว้ และให้มันพูดซ้ำๆในหัวไม่รู้จบ การปล่อยให้มันผ่าน letting go แล้วเราจะทำยังไงถึงจะปลดปล่อยได้ ซิงเกอร์บอกว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือ การยอมให้มันผ่าน ไม่ต้องไปผลักมันออก ไม่ต้องไปกอดมันไว้ แค่สังเกตแล้วปล่อยมันไหลผ่านเหมือนเมฆลอยบนท้องฟ้า ตัวอย่างง่ายๆ เวลาโกรธ แทนที่จะด่ากลับ หรือเก็บกด ให้ลองสังเกตว่า นี่คือพลังงานโกรธ แล้วหายใจลึกๆ ปล่อยให้มันผ่าน เวลาเศร้า อย่ากลบมันด้วยการทำงานหนัก หรือหนีไปโซเชียล ลองเฝ้าดูความเศร้าเหมือนคนนอก เมื่อเราไม่ทำอะไรกับมัน ความรู้สึกนั้นจะค่อยๆสลายไปเอง อิสระภายใน Inner Freedom สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากเราฝึกปล่อยคือ เราจะค้นพบพื้นที่ว่างภายในใจ พื้นที่ที่ไม่เคยถูกครอบงำด้วยเสียงรบกวน ที่นั่นมีแต่ความเงียบสงบและความอิสระ และนี่คือแก่นของ The Untethered Soul การปลดปล่อยตัวเองจากการเป็นนักโทษของเสียงในหัว และกลับมาเป็นเจ้าของจิตใจที่แท้จริง และนี่คือแก่นของ The Untethered Soul การปลดปล่อยตัวเองจากการเป็นนักโทษของเสียงในหัว และกลับมาเป็นเจ้าของจิตใจที่แท้จริง วิธีนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวัน 1. ฝึกสังเกตเสียง ทุกครั้งที่มีความคิดเข้ามา ให้ถามว่า นี่คือเสียงในหัว หรือคือฉัน 2. หยุดเชื่อทุกอย่างที่คิด จำไว้ว่าไม่ใช่ทุกความคิดคือความจริง ความคิดก็เหมือนเมฆ เดี๋ยวมาก็ไป 3. กลับมาที่ปัจจุบัน ใช้การหายใจ ฟังเสียงรอบตัว หรือการรับรู้ร่างกาย ดึงตัวเองกลับมาที่ปัจจุบัน 4. ยอมให้ความรู้สึกไหลผ่าน แทนที่จะหนีหรือพยายามแก้ ให้บอกตัวเองว่า ฉันอนุญาตให้มันผ่านไป ผลลัพธ์เมื่อคุณปล่อยวาง ใจคุณจะเบาสบายขึ้น ความทุกข์ลดลงอย่างชัดเจน คุณจะไม่เป็นทาสของเสียงลบ คุณจะเข้าถึงความสงบที่ไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอก และที่สำคัญ คุณจะพบอิสรภาพภายในที่แท้จริง The Untethered Soul ไม่ใช่หนังสือที่จะสอนเทคนิค 1 2 3 เพื่อแก้ปัญหาชีวิต แต่มันคือคำเชิญให้คุณหันกลับมาเจอสิ่งที่เป็นคุณจริงๆ ไม่ใช่เสียงในหัว ไม่ใช่ความคิดวนซ้ำ แต่คือจิตใจที่บริสุทธิ์และอิสระ แล้วคุณล่ะ พร้อมจะหยุดเชื่อเสียงในหัว และเลือกที่จะเป็นผู้เฝ้าสังเกตที่เป็นอิสระแล้วหรือยัง ถ้าคุณอินกับเล่มนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนที่คุณรักด้วยนะคะ และคริสซี่อยากชวนให้คุณคอมเมนต์บอกว่า เสียงในหัวแบบไหนที่คุณอยากปล่อยวางที่สุดตอนนี้ คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าชีวิตมันซับซ้อนเกินไป เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์ ความคาดหวัง เสียงจากคนรอบข้าง ที่ทำให้เราลืมไปว่าชีวิตจริงๆ เราควรจะเรียบง่ายและเบาสบายกว่านี้ ดอนมิเกล รูอิส เขียนไว้ใน The Four Agreements ว่า ถ้าคุณอยากเป็นอิสระจริงๆ จากความทุกข์ คุณต้องสร้างข้อตกลงใหม่ให้กับตัวเองเพียง 4 ข้อเท่านั้น วันนี้คริสซี่จะพาคุณไปเจาะลึก 4 ข้อตกลงทรงพลัง ที่จะเปลี่ยนวิธีคิด วิธีใช้ชีวิต และพาคุณกลับมาสู่ความเป็นตัวเองที่แท้จริงอีกครั้งค่ะ Agreement ที่ 1 พูดอย่างมีพลัง คำพูดคือพลังสร้างหรือพลังทำลาย ทุกครั้งที่เราพูด เรากำลังปลูกเมล็ดในใจคน ถ้าเราใช้คำพูดบั่นทอนทั้งตัวเองและคนอื่น เรากำลังสร้างพลังลบวนซ้ำ แต่ถ้าเราใช้คำพูดเพื่อยกพลังใจ เรากำลังสร้างโลกใบใหม่จริงๆ ใช้งานได้เลย ลองเริ่มจากพูดกับตัวเองในกระจกตอนเช้าว่า วันนี้ฉันมีค่า และฉันพร้อมที่จะเติบโต Agreement ที่ 2 อย่ารับทุกอย่างมาเป็นเรื่องส่วนตัว Don't take anything personally คำวิจารณ์ คำพูดลบ ไม่ได้สะท้อนความจริงของเรา แต่มันสะท้อนโลกภายในของผู้พูด ถ้าเรารับทุกอย่างมาใส่ใจ เรากำลังเอาความเจ็บปวดของเขามาผูกกับเรา ใช้งานได้เลย ครั้งหน้าที่มีใครบอกว่า คุณทำไม่ได้หรอก ให้บอกกับตัวเองว่า นั่นคือความเชื่อของเขาไม่ใช่ของฉัน Agreement ที่ 3 อย่าคิดเอาเอง Don't make assumptions ปัญหาส่วนใหญ่อาจเกิดเพราะเราเดา ไม่ใช่เพราะความจริง เราเดา เราเชื่อสิ่งที่เราคิดเอง แล้วเราก็เจ็บปวดเอาเอง วิธีแก้คือง่ายมาก ถามให้ชัด พูดตรงๆ ใช้งานได้เลย แทนที่จะคิดว่าเขาไม่สนใจเราแน่เลย ลองถามว่า คุณโอเคไหม Agreement ที่ 4 ทำให้ดีที่สุดเสมอ Always do your best ดีที่สุดไม่ได้หมายถึงสมบูรณ์แบบ แต่หมายถึงทำให้เต็มที่ที่สุดตามสภาพวันนี้ บางวันที่ดีที่สุดของคุณอาจไม่เท่ากับเมื่อวาน แต่นั่นคือที่สุดแล้ว เมื่อคุณทำดีที่สุด คุณจะไม่เสียใจ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ตาม ใช้งานได้เลย คืนนี้ก่อนนอน ลองถามตัวเองว่า วันนี้ฉันได้ทำเต็มที่ที่สุดแล้วหรือยัง ทั้ง 4 ข้อตกลงนี้เรียบง่าย แต่ทรงพลัง ถ้าคุณเริ่มใช้จริงๆ คุณจะพบว่าความทุกข์ที่เคยผูกพันคุณไว้ มันค่อยๆคคลายออก จนคุณได้อิสระใหม่ที่เบาสบายขึ้น แล้วคุณล่ะ อยากเริ่มจาก agreement ข้อไหนก่อน คุณเคยมีโมเมนต์แบบนี้ไหมคะ อยากจะพูดสิ่งที่อยู่ในใจ แต่กลัวการถูกตัดสิน อยากบอกความรู้สึกกับใครสักคน แต่กลัวเขาจะไม่เข้าใจ หรือแม้แต่ในที่ทำงาน เวลาอยากเสนอไอเดียใหม่ๆ กลับเลือกที่จะเงียบ เพราะกลัวว่าจะโดนมองว่าแปลก ตัวอย่าง เวลาคุณบอกเพื่อนสนิทว่า ฉันกำลังเศร้านะ มันต้องใช้ความกล้ามากกว่าการทำเป็นยิ้มแล้วบอกว่า ไม่เป็นไรหรอก เวลาคุณกล้าออกไปบนเวทีแล้วพูดความคิดของคุณ แม้ไม่รู้ว่าจะถูกปรบมือหรือโห่ นั่นคือพลังของความเปราะบาง เบรเน่ บราวน์ใช้เวลากว่า 10 ปี ศึกษาเรื่องความอับอาย ความกลัว และความเปราะบาง สิ่งที่เธอค้นพบคือ คนที่มีความสุขและมีปฏิสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งที่สุด ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่ยอมให้ตัวเองเปราะบางค่ะ ทำไม เพราะความเปราะบางคือประตูสู่การเชื่อมโยง ถ้าเราไม่กล้าเปิดเผยใจ เราจะไม่มีวันเข้าถึงความรัก ความไว้ใจ หรือความจริงใจจากคนอื่น ลองนึกถึงเวลาคุณรักใครสักคนค่ะ คุณไม่สามารถรักแบบลึกซึ้งได้เลย ถ้าคุณไม่ยอมเสี่ยงที่จะบอกเขาว่า ฉันต้องการเธอ หรือฉันกลัวจะเสียเธอไป ความรักต้องการความเปราะบางเสมอ และความไว้ใจก็เช่นกันค่ะ มันไม่ได้เกิดจากการทำตัว perfect แต่มาจากการยอมรับว่าฉันไม่สมบูรณ์ แต่ฉันเลือกที่จะจริงใจกับเธอนะ ผู้นำหลายคนพยายามทำตัวเหมือนรู้ทุกอย่าง ไม่มีวันผิดพลาด แต่ความจริงคือ ลูกทีมไม่ได้อยากได้หุ่นยนต์ที่สมบูรณ์แบบ พวกเขาอยากได้ผู้นำที่เป็นมนุษย์จริง ๆ การกล้าบอกว่าฉันไม่รู้ แต่เรามาหาคำตอบด้วยกัน สร้างความไว้ใจได้มากกว่าการทำเป็นเก่งที่สุดในทุกเรื่อง และการยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง กลับกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ทีมกล้าเรียนรู้ไปพร้อมกันค่ะ วิธีฝึกความกล้าที่จะเปราะบาง 1. กล้ายอมรับว่าเราไม่รู้ทุกอย่าง แทนที่จะกลัวเสียฟอร์ม ลองพูดว่า เรื่องนี้ฉันยังไม่แน่ใจ แต่ฉันอยากเรียนรู้ 2. แสดงความรู้สึกแทนที่จะเก็บไว้ เวลามีความสุข บอก ฉันดีใจมากเลย เวลามีความทุกข์ บอก เราเสียใจ เพราะการปิดบังความรู้สึกคือการปิดโอกาสในการเชื่อมโยง 3. ให้คุณค่ากับตัวเอง แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ หยุดรอวันที่พร้อม 100% เพราะวันนั้นไม่มีอยู่จริง ความสมบูรณ์ไม่ได้ทำให้เรามีค่า แต่ความจริงใจต่างหากที่ทำให้เรามีพลัง 4. เปลี่ยนความล้มเหลวเป็นห้องเรียน ทุกครั้งที่ล้มเหลว อย่าถามว่าทำไมฉันจึงพลาด แต่ถามว่าสิ่งนี้กำลังสอนอะไรฉันอยู่ เมื่อคุณกล้าเปราะบาง ชีวิตคุณจะเปลี่ยน สิ่งที่คุณจะได้คือ ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้น เพราะคุณไม่ได้ซ่อนตัวตนจริงๆ โอกาสในการทำงานที่ก้าวกระโดด เพราะคุณกล้าแสดงความคิดเห็นใหม่ๆ ความสุขที่แท้จริง เพราะคุณไม่ต้องการใส่หน้ากากตลอดเวลา และที่สำคัญที่สุด คุณจะพบว่าการเป็นตัวเองคือความหรูหราที่สุดในชีวิตนี้ แล้ววันนี้คุณพร้อมหรือยังที่จะ Dare Greatly พร้อมที่จะยอมเปราะบาง เพื่อค้นหาความกล้าจริงๆในชีวิตคุณ ถ้าคุณอินกับพลังจาก Daring Greatly วันนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนที่คุณรักด้วยนะคะ และคริสซี่อยากชวนให้คุณคอมเมนต์ใต้คลิปว่า คุณอยากลองเปราะบางกับเรื่องอะไรในชีวิตตอนนี้บ้าง เพราะบางทีการกล้าที่จะเปราะบางวันนี้ อาจเป็นก้าวแรกที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลค่ะ คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าต่อให้พยายามเปลี่ยนชีวิตแค่ไหน สุดท้ายก็วนกลับไปพฤติกรรมเดิมๆ ความคิดเดิม ความรู้สึกเดิมๆ ดร.โจ ดิสเพนซาพูดไว้ชัดมากว่า คุณไม่ได้ติดนิสัยเก่าๆ คุณแค่ติดสมองที่ยังไม่ได้ถูกโปรแกรมใหม่ และวันนี้คริสซี่จะพาคุณไปลึกกับหนังสือ Breaking the Habit of Being Yourself ที่จะสอนให้คุณเขียนโปรแกรมใหม่ให้สมอง และสร้างตัวตนใหม่ที่คุณเลือกเองได้จริงๆ สมองคือโปรแกรมเมอร์ชีวิต ทุกความคิดเท่ากับสัญญาณไฟฟ้า ทุกความรู้สึกเท่ากับสัญญาณเคมี เมื่อเราคิดรู้สึกแบบเดิมซ้ำๆ ร่างกายจะเสพติดความรู้สึกเดิมๆ และนั่นคือเหตุผลที่เรายังวนอยู่กับชีวิตเก่า ถึงแม้ใจอยากเปลี่ยน วงจรเดิมที่ผูกเราไว้ เช้าตื่นขึ้นมา สมองดึงความทรงจำเดิมๆ และความทรงจำปลุกอารมณ์เดิมๆ เช่น ความเครียด ความกังวล อารมณ์พาเราไปคิดเรื่องเดิมๆซ้ำอีก วนเป็นลูป สุดท้ายเรากำลังสร้างอดีตขึ้นมาใหม่ทุกวัน โดยไม่รู้ตัว วิธีหลุดจากวงจร เขียนโปรแกรมใหม่ 1. ตระหนักรู้ awareness สังเกตว่าเรากำลังคิดลบอัตโนมัติเมื่อไหร่ เช่น ฉันไม่เก่งพอ 2. หยุดวงจร interrupt ใช้การหายใจลึกๆ หรือการจดบันทึกทันที ดึงตัวเองออกจากโหมดอัตโนมัติ 3. ใส่โปรแกรมใหม่ reprogram แทนความคิดเก่าด้วยประโยคใหม่ บวกภาพใหม่ในใจ เช่น จากฉันล้มเหลวตลอด เป็นฉันกำลังเรียนรู้ที่จะเติบโต 4. ทำซ้ำด้วยอารมณ์จริง Elevated Emotion ความลับคือ ต้องรู้สึกจริงว่ามันเป็นไปได้ ไม่ใช่แค่ท่องคำพูด พลังของสมาธิและควอนตัม ดร.โจ เชื่อมโยงงานวิจัยควอนตัมฟิสิกส์กับสมาธิ ทุกครั้งที่เราทำสมาธิ เราสามารถหลุดจากร่างกายเดิม เวลาเดิม อดีตเดิม และเข้าถึง Field of Possibility พื้นที่ที่ทุกความเป็นไปได้รอเราอยู่ ที่นั่นเราสามารถเลือกตัวตนใหม่ และดึงมันกลับมาใช้ในโลกจริงได้ เมื่อคุณเลิกเป็นตัวเองในแบบเดิมๆ สิ่งที่คุณจะได้คือ ความคิดใหม่ที่ขยายขอบเขตชีวิต ความรู้สึกใหม่ที่ยกระดับพลังงานในตัวคุณ พฤติกรรมใหม่ที่จะพาคุณไปสู่ผลลัพธ์ใหม่จริงๆ หรือพูดง่ายๆ ถ้าคุณอยากได้ชีวิตใหม่ คุณต้องเลิกเป็นตัวเองแบบเดิมก่อน แล้ววันนี้คุณพร้อมหรือยังที่จะเลิกเป็นตัวเองในแบบเดิม แล้วเขียนโปรแกรมใหม่ให้ตัวเองกลายเป็นคนที่คุณอยากเป็นจริงๆ ถ้าคุณอินกับพลังจากหนังสือ Breaking the Habit of Being Yourself คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าเราพยายามขอ พยายามตั้งจิต พยายามใช้แรงศรัทธา แต่โลกภายนอกมันยังเงียบ ทั้งที่เราตั้งใจจริง ทั้งที่เราศรัทธาสุดหัวใจ วันนี้คริสซี่มีเรื่องจะเล่าจากหนังสือที่เปลี่ยนใจคนทั้งโลก ชื่อว่า Ask and It is Given หรือแค่ขอจักรวาลก็พร้อมให้ แต่คำถามจริงๆก็คือ แล้วเราขอในแบบที่คู่ควรแล้วหรือยัง หลายคนคิดว่าแค่พูดในใจก็เท่ากับการขอ แต่จริงๆแล้วจักรวาลไม่ได้ฟังจากคำพูด จักรวาลฟังจากพลังงานของความรู้สึกที่คุณปล่อยออกมาต่างหาก ถ้าคุณขอในจังหวะที่ใจยังกลัว ถ้าคุณขอในความรู้สึกว่าฉันไม่มี จักรวาลจะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาให้คุณทันทีค่ะ การขอไม่ใช่แค่การอยาก แต่คือการตั้งใจแบบมั่นใจว่าเราคู่ควร ลองหลับตาแล้วถามตัวเอง ว่าฉันเชื่อเต็มหัวใจว่าฉันคู่ควรกับความรัก ความมั่งคั่ง สุขภาพดี ฉันจะขอแบบไหน ฉันจะรู้สึกยังไง นั่นแหละค่ะ คือคลื่นที่จักรวาลรอจะตอบรับ Believe ความเชื่อคือประตูแห่งพลัง บางคนขอเก่งมาก แต่ไม่เคยเชื่อเลยว่าตัวเองจะได้รับจริงๆ ความเชื่อเหมือนการเปิดประตู แต่ถ้าคุณแอบกลัวไม่กล้าเปิดจริงๆ ของที่คุณขอจะไม่มีวันเดินเข้ามาเลยค่ะ Receive เปิดใจรับอย่างไร การรับบางทีไม่ได้อยู่ที่มือ แต่อยู่ที่ใจ ใจพร้อมรับคือใจที่รู้ว่าฉันคู่ควรโดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว เพราะคุณคือพลังงานจักรวาลในร่างมนุษย์ที่สมควรได้รับทุกอย่างที่คุณปรารถนา บันไดแห่งอารมณ์ ในหนังสือมีเครื่องมือที่สำคัญมากที่คริสซี่รักมาก เรียกว่าบันไดอารมณ์ มันคือการค่อยๆขยับความกลัว ความกังวล ไปสู่ระดับพลังอย่าง ความหวัง ความเชื่อ และความรัก เราไม่ต้องฝืนตัวเองให้บวกทันที แต่เราขยับทีละขั้นได้ นี่คือการขอแบบมีพลังจริงๆค่ะ ไม่ต้องแกล้งร่าเริง แต่ขยับพลังให้จริงและนิ่งค่ะ สรุป จักรวาลให้เสมอ ถ้าใจเราพร้อม วันนี้คุณยังไม่ต้องเปลี่ยนทั้งชีวิต แค่ลองเปลี่ยนคลื่นความรู้สึกเวลาขอ ขอแบบที่คนเชื่อว่าตัวเองคู่ควร ขอแบบที่กล้าเปิดใจรับ แล้วฟังดูนะคะ บางทีของที่คุณอยากได้ อาจกำลังเดินเข้ามาแล้ว แค่คุณต้องหยุดวิ่งหนี และยอมเปิดประตูใจต้อนรับมัน จักรวาลฟังอยู่เสมอ แต่เสียงที่จักรวาลตอบมักเงียบ จนเราต้องหยุดนิ่งถึงจะได้ยินค่ะ คริสซี่เชื่อว่า คุณกำลังจะได้รับสิ่งที่คุณคู่ควร เพราะคุณพร้อมแล้ว คุณเคยไหมคะ ทำงานหนักมานาน แต่กลับสะดุดด้วยความคิดเล็กๆในใจที่บอกว่า ฉันเก่งแล้ว หรือบางครั้งเราอยากเริ่มสิ่งใหม่ แต่กลับติดกับความคิดที่ว่า ฉันต้องได้การยอมรับก่อน ไรอัน ฮอลิเดย์บอกว่า ศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่คนอื่น แต่คือตัวเราเองที่ถูกครอบงำด้วยอีโก้ วันนี้คริสซี่จะพาคุณเจาะลึกว่าทำไมอีโก้ถึงเป็นศัตรูที่เงียบที่บั่นทอนชีวิต และเราจะชนะมันได้ยังไง อีโก้คืออะไร อีโก้ไม่ใช่ความมั่นใจ แต่คือตัวตนที่เรายึดไว้ เสียงที่บอกว่า ฉันสำคัญกว่าใคร ความคิดที่อยากให้คนยกย่องมากกว่าลงมือจริง ความกลัวว่าจะเสียหน้ามากกว่าความกล้าที่จะเรียนรู้ ไรอัน ฮอลิเดย์บอกว่า อีโก้มักทำลายเราใน3ช่วงของชีวิต 1. ตอนเริ่มต้น อีโก้ทำให้เราไม่เริ่ม เพราะกลัวไม่สมบูรณ์ 2. ตอนสำเร็จ อีโก้ทำให้เราหลงตัวเองและหยุดพัฒนา 3. ตอนล้มเหลว อีโก้ทำให้เราปฏิเสธความจริง ไม่ยอมลุกขึ้นใหม่ อีโก้ตอนเริ่มต้น หลายคนอยากเริ่มทำธุรกิจ เขียนหนังสือ หรือสร้างงานศิลปะ แต่เสียงอีโก้บอกว่า ถ้ามันไม่สมบูรณ์แบบ อย่าเริ่มดีกว่า ผลคือ เรายังไม่ได้เริ่มเลย ไรอัน ฮอลิเดย์เตือนว่า อย่าปล่อยให้ความต้องการยอมรับมาก่อนการลงมือทำ วิธีรับมือ เริ่มเล็กๆก่อน เน้นลงมือมากกว่าภาพลักษณ์ ยอมเป็นมือใหม่ให้ได้ อีโก้ตอนสำเร็จ ความสำเร็จเล็กๆ มักเป็นกับดักใหญ่ที่สุด เพราะอีโก้จะกระซิบว่าคุณเก่งแล้วไม่ต้องเรียนรู้อีก แต่ความจริงคือทุกความสำเร็จเป็นเพียงบันไดขั้นหนึ่ง ถ้าเราหยุดเดิน เราจะติดอยู่แค่ตรงนั้น วิธีรับมือ เมื่อประสบความสำเร็จ ให้ถามว่า ฉันยังรู้อะไรไม่พอ มองหาความรู้ใหม่เสมอ จงอย่าหลงกับคำชม แต่โฟกัสที่การเติบโต อีโก้ตอนล้มเหลว เวลาล้มเหลว อีโก้จะบอกว่า อย่ารับผิดชอบเลย มันไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่ยิ่งเราปฏิเสธความจริง เรายิ่งติดอยู่ในความล้มเหลว ไรอัน ฮอลิเดย์แนะนำว่า ยอมรับอย่างซื่อสัตย์ การยอมรับความล้มเหลว ไม่ได้ทำให้เราเล็กลง แต่ทำให้เราพร้อมลุกขึ้น วิธีรับมือ เขียนบทเรียนที่ได้จากความผิดพลาด ยอมรับต่อหน้าตัวเองว่าเรายังไม่เก่งพอ เปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นครู วิธีชนะอีโก้ในชีวิตประจำวัน 1. ฝึกถ่อมตน ถามตัวเองเสมอว่า ฉันยังไม่รู้อะไร 2. เน้นการทำมากกว่าการพูด อย่าหลงกับการเล่าแผน แต่จงลงมือทำ 3. รักการเรียนรู้ตลอดชีวิต มองทุกคนเป็นครู แม้เป็นคนที่มีประสบการณ์น้อยกว่าเรา 4. อยู่กับปัจจุบัน อีโก้มักทำให้เราหลงอดีตหรืออนาคต แต่พลังที่แท้จริงอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ค่ะ ผลลัพธ์เมื่อคุณชนะอีโก้ คุณจะกล้าล้มเหลวและลุกขึ้นเร็วขึ้น คุณจะมีพลังในการสร้างงานมากกว่าอวดงาน คุณจะมีความสุขจากการเติบโตจริงๆ ไม่ใช่จากการยอมรับชั่วคราว และคุณจะเป็นตัวเองที่แท้จริง โดยไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครดู ไรอัน ฮอลิเดย์ไม่ได้บอกเราว่าเราต้องฆ่าอีโก้ทิ้ง แต่เขาบอกว่าเราต้องเห็นมันและไม่ให้มันขับเคลื่อนชีวิตเราแทนเรา แล้วคุณล่ะ วันนี้อีโก้ของคุณกำลังบอกอะไรอยู่ และคุณจะเลือกเชื่อมัน หรือเลือกเดินไปข้างหน้า ถ้าคุณอินกับเล่มนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนที่คุณรักด้วยนะคะ และคอมเมนต์บอกคริสซี่ว่า ตอนนี้อีโก้ของคุณขวางคุณเรื่องอะไรอยู่คะ รักนะคะ จากใจคริสซี่ค่ะ